สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Honda Maliwan สำนักงานใหญ่จังหวัดขอนแก่นกันนะครับ กับผมธีระมาเดชัยหรือเซียวบุ๊กนะครับ
และดิฉันค่ะธนชาแซ่ฉินหรือว่าเซลแบมค่ะ วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อเรื่องทำอย่างไรนะคะ ให้รถเย็นเร็วขึ้นค่ะ
ครับผมเชื่อกันว่าหลายๆคนนะครับคงเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อเราจอดรถตากแดดทิ้งไว้นานๆนะครับจะทำให้อุณหภูมิภายในรถสูงขึ้นนะครับทำให้เราไม่อยากเข้าไปภายในรถเลยจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันยังไงบ้างนะครับ
นั่นน่ะสิคะอยากรู้แล้วค่ะเซลบุ๊กอยากรู้หรือยังคะ
อยากรู้แล้วครับผม
ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปสอบถามพี่ๆพนักงานแล้วก็ลูกค้าในโชว์รูมกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับผมไปกันเลยครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะ เวลาที่พี่น้ำจอดรถตากแดดไว้นานๆค่ะ พี่น้ำมีวิธีทำอย่างไรให้รถเย็นเร็วขึ้นบ้างคะ
อ๋อเปิดกระจกครับผมกระจกรถเนาะทั้งสี่บานเลย ก็คือมันจะระบายความร้อนนะครับผมก็คือเร่งแอร์ครับผมนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะเย็นครับอีกสักพักหนึ่งครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่น้ำมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่ช้างก็ขับรถนะครับผมขับรถออกตัวนะครับเปิดกระจกลงแล้วก็เปิดแอร์เพื่อไล่ความร้อนในรถออกแล้วก็ปิดแอร์แค่นี้ก็เย็นแล้วครับ
ครับผม
ลดกระจกลงแล้วก็เปิดประตูขยับออกขยับเข้าให้มันลมเข้าอะค่ะ เพื่อที่จะให้รถเย็นเร็ว
สำหรับผมก็จะสตาร์ทรถแล้วก็เปิดกระจกลงจนสุดแล้วก็เปิดแอร์ให้สุดครับผม
ก็ถ้าต้องจอดรถตากแดดอะค่ะก็จะลดกระจกลงทั้งสี่ข้างให้อากาศในรถมันถ่ายเท
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นจากพี่ๆพนักงานแล้วก็คุณลูกค้าในโชว์รูมนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธีทำอย่างไรให้รถเย็นเร็วขึ้นบ้างค่ะ
ครับจะเหมือนหรือแตกต่างจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์มาหรือเปล่าหรือจะมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกันยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
หลังจากปิดเครื่องยนต์แล้ว ให้ลดกระจกประตูหน้าและประตูหลังลงให้สุด จากนั้นเปิดพัดลมแอร์อย่างเดียวก่อน โดยไม่ต้องกดปุ่ม AC เปิดและปิดประตูหน้าด้านคนขับอย่างน้อย 3-5 ครั้ง การทำเช่นนี้จะทำให้เกิดแรงดันอากาศ นอกจากอากาศภายในห้องโดยสารจะถูกดันออกไปแล้ว ก๊าซที่อาจจะเกิดจากการระเหยของชิ้นส่วนภายในรถยนต์ก็จะถูกดันออกไปด้วย
Honda Civic และ Honda Accord มาพร้อมกับฟังก์ชันสุดพิเศษคือกุญแจ Smart Key ที่สามารถกดสตาร์ทจากระยะไกลได้ ช่วยวอร์มเครื่องยนต์รถ พร้อมปรับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารให้เย็นสบายล่วงหน้า
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีที่ทำให้รถเย็นเร็วขึ้นจากที่เราได้เสนอไปตรงกับทางที่คุณผู้ชมทางบ้านใช้กันหรือเปล่า
หากท่านผู้ชมนะคะมีวิธีไหนที่นอกเหนือจากที่เราได้เสนอไปนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้ที่ใต้คลิปนี้กันเลยค่ะ ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Honda Maliwan ค่ะ
และช่องทาง YouTube AutocorpGroup Official แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ